อะไรนะโอ้โหโคตรสวยอะ โสมยักษ์ คือไก่แท้ จักรมันโยจักรมัน โอ้ สวยสวยสวย มืดตึ๊บโอ้ไฟแสงสี หญ้าสวยมาก ถ่าย ถ่ายรูปจ้ะเอาถ่าย ถ้าจะยิ้มจากรูปแน่นี่ ฮานาทู คำสามิดา คำสามิดาอยู่ สวยมากสวยมาก มาภาคใต้ทั้งทีต้องเก็บภาพครับ ครั้งหนึ่งในเกาหลีครับบ่มีอีกแล้วศาสตร์นี้แหละครับศาสตร์หนาบ่มีครับมีแต่ศาสตร์นี้แหละครับ ใครมาเกาหลีไม่ถ่ายรูปไว้ดูที่ระลึก เสียชาติเกิดครับ พอเรากลับบ้านไปเรายกเกาหลีไปไว้บ้านเราไม่ได้ครับ มีที่ที่นี่ที่เดียวครับ
อ๋อวันที่ มันจะสวย ยี่สิบสิบเท่าไหร่วะแต่ว่า
มันไฟไงไฟรีบระยับเขาไง
อ๋อมันจะ วันที่สิบ